สวัสดีจ้า นี่ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งรอบรอบบ้านสวนนะจ๊ะ อีกโซนรอบรอบบ้านสวนของเรา บรรยากาศดีดีพี่น้อง ฝนตกรินตอนเช้าๆแล้วบัดนี้สวยมาจักหน่อย อากาศเย็นๆ เสียงนกฮ้อง บ้านสวนของเรา ปลูก ปลูกแทบทุกอย่างจ้ะ ให้ว่าพื้นที่นี่ว่างบ่ได้เลย ว่างหม้องใดปลูกหม้องนั้น ทุกพื้นที่เป็นหม้องปลูกของอยู่ของกินเบิด แล้วก็ดอกไม้นำจ้ะ ดอกไม้นี่ก็ปลูกบ่หลาย ดอกไม้จะประดับแค่เลาะๆหน้าบ้านจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นศาลาน้อย พ่อใหญ่ฝรั่งเพิ่นซื้อมาไว้ท่านั่งในสวนหย่อมเพิ่นจ้ะ สวนหย่อมบ่ทันได้แล้ว เพราะว่าบ้านหลังนี้มันบ่ทันได้แล้วนะจ้ะ ไว้เฮ็ดเป็นบ้านสวนน้อยน้อย ปลูกดอกไม้ ต้นทองอุไรจ้ะ จ้ะ บรรยากาศ ก็จะปลูกข่า ปลูกบักหุ่ง บักมี่ บักลำไย บักนาว พู้นจ้ะ มีหลายอย่างอยู่เด้อจ้ะ มะกล้วย ปนกันไป อย่างละต้นสองต้นสามต้นไปจ้ะ พอได้อยากได้กินนะพี่น้อง จ้ะ ฟ้าก็ครึ้มๆอยู่เดะ บรรยากาศดี จ้ะ สงสัยฝนสิตกกลางวันอีกบ่นี่ จ้ะ อันนี้ก็เป็นกอข่า บรรยากาศรอบๆบ้านสวนเราเด้อจ้ะนี่เด้อ นี่จ้ะ กอข่า แล้วก็จะเป็นทุ่งนา ทุ่งนาหลังบ้านจ้ะ นาข้าว จ้ะ ข้าวงามงามพี่น้อง จ้ะจ้ะ เพิ่นตัดหญ้าคะน้าแปลนดีขนาดเลย จ้ะ งามบ่จ้ะ เย็นหูเย็นตาเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีๆ ผู้เพิ่นอยู่กรุงเทพกรุงไทย เพิ่นก็คือสิอยากเห็นบรรยากาศบ้านเรา อันนี้เป็นต้นบักพร้าวเด้อจ้าเด้อ บักพร้าวน้ำหอม แต่ก่อนนี่มีหกต้นจ้ะ พ่อใหญ่ฝรั่งเพิ่นตัดถิ้มอีกสามต้น เหลือ เหลือสามต้นจ้ะ เพราะว่ามันอยู่ มันอยู่ติดเรือนโพดจ้ะ เลาย้านมันล้มใส่เรือน ซุมนี้ก็สิตัดคือกันจ้ะนี่ แม่เฒ่าว่าจ่งไว้ท่ากินหน่วยเพิ่นว่าซั้น ไว้แต่เฮ็ดข้าวต้มขนมใส่ออกพรรษาเข้าพรรษานี่ อันนี้ก็ต้นผักติ้วจ้ะ กินหน่วยแล้วแล้วออกพรรษาแล้วจั่งสิตัดเนาะจ้ะ อันนี้ก็สิเป็นเตา เตาอบเลาเฮ็ด เลาเอาไหโอ่งแดงเฮ็ดเตาอบ เตาเผาหยังเลาบุจ้ะ มันร้าวแล้ว นี่ก็สิ เลาสิเฮ็ด อั่น ห้องน้ำจ้ะ เลาฝังท่อ ฝังท่อ ท่อส้วม ท่อน้ำทิ้ง เชื่อมใส่กัน เลาเฮ็ดเองจ้ะนี่ เลาเฮ็ดเองเบิด อิหยังก็ได้พี่น้อง แทบสิบ่จ้างคนเลย จ้ะ ต้นมะพร้าวน้ำหอมอีกต้นหนึ่งอยู่พู้น อันนั้นก็ต้นผักขี้เหล็กเด้อจ้ะ ต้นผักขี้เหล็กเรามีหลายต้นอยู่เด้อจ้ะ มีสองสามต้น มีแต่ต้นยอดอ้วนๆอยู่ แกงใส่หนังวัวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ อันนี้เรือจ้ะนี่ เพิ่นเฮ็ดล้อลากบ่ทันได้แล้วอยู่ พ่อเฒ่าว่าให้เฮ็ดล้อใส่สิพาลากลงไปเก็บหอยในห้วยหลวงว่าซั้น จ้ะ งามบ่จ้ะผักขี้เหล็ก บรรยากาศดี ไปโซนนี้ก็สิแม่นต้นบักตองจ้ะ ต้นบักตองอ้อมอ้อมบ้าน แล้วต้นบักลิ้นไม้สูงแท้ ตัดลงแล้วก็ขึ้นสูงเร็วเร็ว อันนี้ก็สิแม่นต้นบักตองจ้ะ ต้นบักม่วง บักม่วงน้ำหอม ไอ้น้ำดอกไม้จ้ะ ได้ขายก่อนหมู่พู้นเดะนี่ มันเป็นสามฤดู จ้าก็พามาชมบรรยากาศรอบๆบ้านเนาะจ้ะ ก็บ่ได้ถ่ายบ้านให้เบิ่งจ้ะ ถ่ายแต่บรรยากาศ น่าอยู่บ่จ้า บรรยากาศดีดี อันนั้นก็บ้านน้องชายจ้ะนะ ไปทางพุ่นก็แม่นสวนพ่อกับสวนน้อง ฝากแหน่เด้อจ้า ฝากติดตามช่องแหน่เด้อ ช่องน้อยๆ มักกะไลค์ถูกใจก็กดให้แหน่เด้อจ้า กดแชร์ให้แหน่ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า